บุกชิงตัวนักโทษกลางศาลหญิงปริศนายื่นปืนแก๊งเวียดนามแหกคุกอุกอาจวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 รุ่งเช้าของวันนั้นดูเหมือนจะเป็นวันตามปกติของศาลจังหวัดสวายเรียงประเทศกัมพูชาแต่ไม่กี่นาทีต่อมาที่แห่งนี้กลับกลายเป็นฉากแห่งอาชญากรรมที่อุกอาจที่สุดแห่งหนึ่งในรอบปีในเวลา 8:53 น.เจ้าหน้าที่กำลังนำตัวผู้ต้องหาชาวเวียดนาม 6 คนถูกคุมตัวในคดีอาชญากรรมข้ามชาติและเกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์รายใหญ่ขึ้นศาลเพื่อการพิจารณาคดีทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนจนกระทั่งเธอปรากฏตัวขึ้นหญิงปริศนาสวมหมวกปีกเดินลัดเข้ามาในลานจอดรถของศาลอย่างแนบเนียนกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนว่าเธอทำทีเหมือนเป็นญาติของผู้ต้องหาก่อนเดินเข้าไปประชิดตัวหนึ่งในนักโทษและในวินาทีนั้นเธอยื่นปืนใส่มือเขาแบบไม่ลังเลเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากรับปืนนักโทษชาวเวียดนามยกอาวุธปืนขึ้นและยิงขึ้นฟ้าเป็นการข่มขู่เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วบริเวณศาลเจ้าหน้าที่แตกตื่นวิ่งหลบเข้าที่กำบังในขณะที่เพื่อนนักโทษอีก4คนรีบฉวยโอกาสวิ่งออกมาจากรถควบคุมทั้งที่มือยังถูกใส่กุญแจมืออยู่กลุ่มชาย5คนรีบวิ่งไปยังรถที่จอดรออยู่ด้านนอกโดยมีกลุ่มคนร้ายอีก1ชุดซึ่งรายงานต้องสงสัยว่าอาจเป็นชาวจีนทำหน้าที่คุ้มกันเส้นทางด้วยอาวุธปืนก่อนทั้งหมดจะหลบหนีออกจากศาลอย่างอุกอาจราวกับฉากในหนังแอคชั่นหลังการหลบหนีเพียงไม่กี่ชั่วโมงตำรวจกัมพูชาก็เปิดปฏิบัติการไล่ล่าเต็มกำลังก่อนจะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ก่อน1คนตำรวจขับรถไล่ล่าด้วยความเร็วสูงนานหลายกิโลเมตรจนกระทั่งรถของเขาเสียหลักพุ่งลงสระน้ำในชนบทเขาถูกจับกุมในสภาพอ่อนแรงและไม่สามารถวิ่งต่อได้หน่วยตำรวจจังหวัดสวายเรียงเผยว่าหญิงชาวเวียดนามผู้มอบปืนให้กับผู้ต้องหาเป็นกุญแจสำคัญของการปฏิบัติการและคาดว่ามีเครือข่ายอยู่เบื้องหลังจำนวนมากซึ่งอาจโยงไปยังกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติสิ่งที่ทำให้คดีนี้สะเทือนทั้งกัมพูชาและเวียดนามคือผู้ต้องหากลุ่มนี้ไม่ได้เป็นแค่อาชญากรรมทั่วไปแต่เป็นตัวละครสำคัญของเครือข่ายเว็บพนันและอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติซึ่งมีรายงานว่ามีทั้งคนเวียดนามและคนจีนที่เกี่ยวข้องการแหกคุกกลางศาลจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่น่าจะเป็นการจัดฉากอย่างมืออาชีพการวางแผนการซ้อนสายการนัดเวลาแม้กระทั่งการแทรกซึมของหญิงปริศนาเข้าไปในศาลที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกจัดเตรียมอย่างแม่นยำช่วงเย็นของวันเดียวกันตำรวจกัมพูชาประกาศว่าผู้ต้องหาทั้ง5และหญิงร่วมขบวนการถูกจับกุมทั้งหมดรวม6คนไม่มีใครหลุดรอดไปได้ รองผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดสวายเรียงระบุว่าคดีนี้เป็นการบุกชิงตัวนักโทษที่อุกอาจที่สุดครั้งหนึ่ง กลุ่มคนร้ายเตรียมการมาเป็นอย่างดี แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรอดหนีจากกฎหมายได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เหตุแหกคุกธรรมดา แต่สะท้อนถึงกลุ่มทุนมืด อาชญากรรมข้ามชาติ และเครือข่ายที่พยายามท้าทายอำนาจรัฐ